วันนี้ผมจะเล่นเอสปาด้าหมายเลข4+2 สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่ผมนะฟอสเปกเตอร์ตามที่พูดไปต้นคลิปครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเอสปาด้าหมายเลข4+2กัน Grimmjow แจ็คแจ็ค เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ combo โหดมากเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาอยู่ในมือผมเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวกากทันทีโอเคไม่พูดมากทำเพลงกด 1v1 ไปเลยตึงๆ ทำไมมันช้าจังเลยมันช้ามากแล้วท่านผู้ชม ช้า วัยรุ่นใจโรนเนี่ยอยากแอคสาวแล้วท่านผู้ชม <laughs> คอมโบแอคสาวท่านผู้ชมแอคสาวเท่ๆตึงๆเออว่ะอาจจะต้องเปิดเพลงฟอร์เรนนะเบนเบนเดกูนะโฮมจีไฟเนี่ยโอ้โหเย็ดเคเหี้ยเก่งขึ้นแบบ 300% แล้วทำไมมันค้างอย่างนี้เนี่ยเอาเฮ้ย save account ปะเนี่ย เบอร์ เอาไม่จริง เอาปกติมันไม่ค้างนานขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ต้องใส่เพลงแบบ background แบบรอไหมตึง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 ท่านผู้ชมเคยฟังไหมโอเคไม่เปิดเพลงด้วยอู้บ้าพูดปุ๊บแม่งเข้ามาเลยว่ะเย้เคหักหน้ากูเก่งจังเลยพวกเหี้ยนี่โอเคโอเคโอเค ไม่เยอะครับไม่เยอะเราโอ้ ไอ้จีเทสดีด้วยเย้เคคนไทยชัวร์ชิบหายแล้วเจอคนไทยเอ้ยนี่แบบมีคนไทยเก่งกันมากเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะงั้นแล้วผมเนี่ยต้องระวังหน่อยละโอเคเช็ค ping กันหน่อย ping 200เกือบ300อีกแล้ว แม่งเอ้ยนี่ขนาดลดกราฟิกเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็แจ้งข่าวอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมว่าผมเนี่ยลดกราฟิกลงมาสักขนาดนี้เลยเอาง่ายๆก็คือผมอยากจะเล่นให้มันลื่นไหลและก็สนุกที่สุดนะครับมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอใครพี่เทสดีของเราจะเล่นตัวอะไรมา ปิดเพลงยังปิดแล้วโอเค let's go ครับท่านผู้ชม ลูฟี่เป็นตัว starter ตัวหนึ่งที่น่ากลัวชิบหายนะครับโดยเฉพาะท่า barrage ของเขาเปิดมาเซโร่ไปเลย โอเคครับท่านผู้ชมฮึบวางเข้าไปเตะไม่โดนนะครับป้องกัน เฮ้ยเคาน์เตอร์ปาบปาบปาบผู้ขึ้นต่อย Panther combo โอ้โหยังแค่ combo แอ็กสาว what the fuck เขาหลุดได้ไงฮะฮะฮะเดี๋ยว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 เมื่อกี้ combo ผมหลุดได้ไงหรือผม lag เกินไปเฮ้ย เฮ้ยว้าไปเตะอีกทีนึงโอเคท่านผู้ชมผม lag มากนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเห็นในคลิปมันแบบมันผิดปกติอะไรนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าคนเล่นในคอม lag กว่านั้นหลายเท่าโอเคโอเคโอเคไม่พูดมากเรา ดูกันดีกว่าว่าเขาจะ เคาน์เตอร์ไงอีก ฮะ what the fuck หลุดได้ไง ฮะไอ้ปกติ combo มันต้อง แปลกฮะเฮ้ย โอเคใช้ความแหลกให้เป็นประโยชน์นะครับบางทีเรามีโอกาสให้ได้คิดทันเนาะโอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ยทำไม ผมนึกว่าผมจะงัดเขาขึ้นไปนะครับจะต่อยสู้กันปะล่ะ มาโอเคโอเคโอเคใจเย็นเรายังมีอีก combo หนึ่งนะครับก็คืออีกท่าหนึ่งถ้าเกิดว่าเขายืดใส่ผมผมก็จะ ไม่รู้จักจำเลยจริงๆ เอ้า โอเคโอเคเมื่อกี้ผมแหลกผมก็เลยลนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยอาจจะ combo หลุดเองก็ได้แล้วก็อ้างไง โอเคโอเค โอ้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 ไม่น่าพยายาม M1 trade เลยโอ้ยเจ็บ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  ปกติงัดขึ้นไปแล้วกด zero ใช้ได้มันจะเป็นช็อตที่สวยมากๆนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า เมื่อกี้ผมพลาดว่ะโทษที เดี๋ยวหาโอกาสแก้ตัวใหม่ดีกว่า ยืดไหมยืด โอ้ย โอ้ยผมเกือบจะ full stock ก็ได้แล้วแต่เมื่อกี้ผมไปเคาน์เตอร์วะ ให้ตายเถอะเมื่อกี้โคตรสวยเลยนะถ้าเกิดได้ ให้ตายเถอะ เอ้ยแล้วทำไมเมื่อกี้ผมไม่ใช้ Panther combo ที่ใช้ zero วะอะไรของผมวะเนี่ยให้ตายเถอะเนี่ยถ้าเกิดว่า Panther combo โดนทุกฮิตมันจะต่อยขึ้นแบบนั้นนะครับทุบลงมาเนาะโอเคโอเคเราใช้ combo ในร่าง standard ไปเรื่อยๆดีกว่า โอ้เอ้ยโอ้แย่แล้วเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเอียมันยังจะเอาหมัดมานวดหน้าผมอีกนิดนึงนะแบบแปะหน้าไง ตีหมัดด้วย ไอ้ combo นี้มันใช้ไม่ได้ไง บ้าเอ้ย เฮ้ยตายปะไม่ตายใช่ไหม ขอจบสวยๆนะครับท่านผู้ชมกังเลเซโร่ โอเคครับท่านผู้ชมตาแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับโดยที่ผมพยายามจะไอ combo เซโร่แบบขึ้นนะครับแต่ว่ามันทำไม่ได้เนาะเพราะว่าผม lag เกิน โอเคโอเคโอเคถือว่าเป็นแมตช์ที่ GG ก็0-4กันพอตัวอยู่นะครับเราไปต่อกัน map เอ้ยไม่ใช่เราไปต่อกันในตาต่อไปกันเลยดีกว่า let's go ครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ตา3เลยดีกว่าถามว่าทำไมไม่เอาตา2มาลงก็เพราะว่าตา2ผมแพ้ไอ้นี่ไง เจอกันอีกครั้งหนึ่ง แบนแอททาเหมือนเดิมครับเจอกันอีกแล้วอีกครั้งหนึ่ง GIHF อีกแล้วสินะโอเค มาเพราะกูแพ้มึงเมื่อกี้ อัมก็ต้องกิมจออีกครั้งหนึ่งแน่นอน เจอกูไอสัตว์ตาเมื่อกี้มึงเล่นกูไว้ เฮ้ยแม่ง <laughs> บัตละมันเนี่ยล่ะเฮ้ย แม่ง แต่ ตาเลือก็ต้องเอาจริงเลยอะนะ ถามว่าจะเอาจริงได้ไหมก็ไม่อะสภาพเนี่ยขนาดนี้ปิงแทบจะ300เนี่ยผมจะเล่นยังไงเนี่ยปิง200กว่าคือคอมโบยากมากครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังจะสรรหาเล่นอะเนาะโอ้เชิด เอ้า เชียชิบหายละ rematch ดีกว่า rematch ครับท่านผู้ชมเฮ้ย โอ้เทรดวะ นี่จะโดนทีนึงอีกให้ตายสิ บ่าเอ้ยเมื่อกี้ผมได้นะโอ้โหทำไมไม่ไปวะให้ตายสิไกด์มึงมันโง่ อี โอ้โหโจโอ้โหโอ้จะ M1 trade กับตัวละครที่ใช้ดาบมันหรือคิดโอ้โอ้โอ้ย ผมเนี่ยคิดผิดที่ไป M1 trade กับเขานะครับเฮ้ย ได้นะได้นะ โอ้ย โอ้โหเขาสนโอกาสพอดี โอ้โหผมเรียกเคาน์เตอร์กันไปวะท่านผู้ชม โอ้ยยังจะโดนอีกนะ เฮ้ยตีไปเนี่ยโอ้ มันเล่นการดาวผมวะ เฮ้ยผิด skill โอ้ไม่ทันไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยไอ้เชี่ยโอ้เกินเกินมันเกินนี่มันเกิน ไอ้เหี้ย โอ้เล่นเหลือแค่นั้นน่าจะ skill ผิดเองอะ ไม่ตายเลยคอแก่แล้วเนี่ยอ้าว โอเคโอเคโอเคท่านผู้ชมเรายังพลิกได้เรายังพลิกได้เรายังพลิกได้ เอ้ยเฮ้ยคุณไปปะ เฮ้ย โอ้โหแลกกัน ไม่คุ้มฮะไม่คุ้มผมเนี่ยแหละ เกลียดสัตว์โอกาสแกแล้วกันเกลียดมากกูแต่เจอคนแบบจุติไปแล้วรอบนึงนี่อันตรายพอตัวเลยนะ เล่นยากอะเล่นยากเฮ้ย โอ้โหจะเคาน์เตอร์ซะหน่อยเถอะไม่น่าหิวเลย เอ้าพี่ skill โอ้โห เกิน หัวสมองผมไปละ แก่แล้ว อ๋อแก่เกินไปจะเข้าใจ ให้ตายสิเฮ้ยแย่แล้วโอ้โหทำไมไม่ มาเอ้ยคิดไม่ทันมาเฮ้ย skill มันมาเร็วจังวะให้ตายสิให้ตายสิสู้ยากเป็นบ้าเลยเฮ้ย ผมไม่อยากจะเคาน์เตอร์เขาหลายรอบแล้วนะ มันเอายังไงฮะมันเอายังไงตายไหมไม่ตายไม่ตายด้วยเทสโนโอกะเฮ้ย ทำไมเขายิงแบบจุดที่ฮะ ระยะอะไรกัน ไม่สิผมอาจจะแหลกเองก็ได้เขาอาจจะ ไอเดจาวูโอเค เดจาวูได้ชัดเลยเกิดข้างหลังมันเดิมไหมโอ้โหเดจาวู หิวอีกละหิวอีกละไกมึงหิวละ แม่ ผมต้องเรียนรู้หน่อยแล้วไม่งั้นผมเสียเปรียบเขาแน่ ฮะฮะไม่โดนได้ไงวะน่ะเอ๊ะ ฮะ what the ฮะ โอเคท่านผู้ชมผมว่าผมแหลกเกินแล้วล่ะผมไม่น่าจะสู้ใครได้แต่ว่า ไม่พยายามก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้ววะ ตั้งแต่สู้กับเขามายังไม่ได้ใช้เซโร่เลยนะ โอเคมากูจะเอามึงให้ตาย เพื่อนเอ๋ยเอ็มวันเทนมึงแพ้กูละ ตายสิให้ตายเถอะรอดได้ไงวะ The fuck โอเค เมื่อกี้มันรอดเมื่อกี้เขารอดได้ไงอ่ะให้ตายเถอะ ฮะทำไม ผมว่าผมมันแหลกจนทำให้ผมอันนี้แล้วล่ะ ถ้าเกิดอันนี้ผมเสียเปรียบนะเพราะว่าผมเป็นคน awake ก่อนมัน ผมชีวิตมากกว่าก็จริงแต่ว่า น่าจะเสีย อยากจะ trade อยู่นะเพราะผมตีไวกว่า ว่าละ มา แย่ละ โอเคท่านผู้ชมผมแพ้ละ ผมแพ้ละลาก่อนเมื่อกี้เซลมาก โอ้ยไม่นึกจริงๆไม่นึกจริงๆ มาเอ้ยมากูนี่แหละ ไอ้ไม่ตาย อ้าว อ้าว ไอ้ตายเถอะ โอเคถือว่าจีจีนะครับโวเกือบชนะเนาะ เดี๋ยว คลิปเกมจอนี่จะเป็นคลิปพิเศษนะครับที่จะมี3โอเคเขาบอกเขากำลังอวยมันดาระเนาะเพราะว่ามันดาระเป็นตัวที่โกงตัวหนึ่งเลยโอเคเดี๋ยวผมจะบอกว่าคลิปกิมจอหรือว่าคลิป ABA ต่อจากนี้อาจจะลงน้อยลงแล้วนะครับเพราะว่า เวลาผมเล่นเนี่ยมันแหลกมากเลยนะ ถ้าเกิดว่า แบบมันออกมาแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่เท่มันไม่แอคสาวหรือมันไม่ดีนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเอ้ยเวลาตอนผมเล่นนะผมพูดอะไรไม่ค่อยออกจริงๆเพราะว่าใช่แม่งแหลกอะเนี่ยพออยู่ในเซิร์ฟไอ้ปกติอันนี้มันแค่70 ping กว่าๆเองผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไม ping มันถึงพุ่งขึ้นไป200 300 400ได้แล้วบอกกับว่าการที่ ping เยอะเนี่ยผมสู้คนอื่นไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะแบบหงุดหงิดหรือว่าถูกใจที่ผมโดนกระทืบอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์กันบอกกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกไปพร้อมกับผมนะครับขอให้มีช่วงเวลาดีๆกับช่องของเราครับขอบคุณครับ ที่ผมพูดว่าไอคลิป Grimmjow เนี่ยจะมี3แมตช์เนี่ยผมพูดเล่นนะครับ ผมขี้เกียจ <laughs>